สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับสวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันอังคารขึ้น 5 ค่ำเดือน 12 ปีมะโรงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของนางเอกนักแสดงและนักร้อง ยุค 90 ที่กำลังรักษาอาการป่วยด้วยโรคร้ายในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณนุกสุทธิดาเกษมสันต์ณอยุธยานะครับก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์เรื่องราวชีวิต ที่เกิดขึ้นกันคร่าวๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ นุกสุทธิดานางเอกนักแสดงและนักร้องยุค 90 เปิดใจรักษาโรคมะเร็งโดยต้องบิน ไปรักษาตัวไกลถึงเมืองกวางโจวนะครับประเทศจีน จุดที่เป็นก็คือมะเร็งไทรอยด์นะครับได้ลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองเคยผ่าไทรอยด์ออกไปทั้งก้อนที่ผ่านมานะครับ คุณนุกสุทธิดากล่าวว่ามะเร็งไทรอยด์ยังเป็นชนิดที่ถ้าเราดูแลตัวเองดีๆก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่กับโรคนี้มานานกว่า 4 ปี ตนมีลูก 3 คนหัวอกคนเป็นแม่ห่วงที่สุดคือลูกคนเล็ก น้องอดัม 7 ขวบเคยเอาหนังสือให้เขาอ่านเขาพูดว่ามาม่าอ่านจบแล้วตอนจบแม่เขาตายทำไมยูเอาหนังสือนี้มาให้ไออ่าน เขาบอกว่าแม่เขาเป็นมะเร็ง เราก็บอกว่าแล้วยูรู้ไหมไอก็เป็นเขาก็ฮะ แล้ว ยูต้องตายไหม เราก็บอกว่ายังไม่ตายจะอยู่กับยูไปนานๆอยากให้ยูรู้ว่าถ้าแม่ตาย ยูจะอยู่อย่างไรนะครับคุณนุกสุทธิดากล่าวไว้ว่า กล่าวทิ้งท้ายไว้ว่านะครับอยากเป็นกำลังใจให้ใครๆหลายคนไม่ว่าจะเป็นป่วยด้วยโรคอะไรคนที่ให้กำลังใจที่ดีที่สุดคือตัวของเราเอง อยากให้ทุกคนเข้มแข็งมีสติกับการใช้ชีวิตหรือแม้แต่คนที่คิดว่ากำลังมีปัญหาก็ขอให้เข้มแข็งเอาไว้ เดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตาของคุณนุกสุทธิดากันนะครับ คุณนุกสุทธิดานั้นเกิดวันที่ 15 มีนาคม 2520 นะครับตรงกับวันอังคารแรม 11 ค่ำเดือน 4 ปีมะโรงในทางสากลนั้นเป็นปีมะเสงด้วยยังไม่ขึ้น1ค่ำเดือน 5 ก็ยังคงเป็นปีนักษัตรเดิมนะครับอายุปัจจุบันคือ 47 ปี 3 เดือนกับ 20 วันย่าง 48 นะครับ เรามาโฟกัสเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัจจุบันกันเลยแล้วกันนะครับในช่วงอายุ 47 ย่าง 48 เนี่ยคือราวมีนา 2567 ถึงมีนาคม 2568 บริวารกระทบหินะนะครับกระทบมหาโจรในอังควิชาอาจจะมีเรื่องให้ต้องแก้ไขเกี่ยวกับตัวเองต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีความหนักหน่วงพอสมควรนะครับอายุในทางทักษะกระทบกัมมะ กระทบนาวังในอังควิชานะครับในเรื่องของสุขภาพก็จะมีปัญหาทำให้กรรมเก่าบางอย่างส่งผลถือว่ามีความผันผวนแปรปรวนพอสมควรเช่นเดียวกันนะครับอัตตะเป็นกาลกินีไปกระทบทาสาในอังควิชา มีเรื่องให้แก้ไขเกี่ยวกับวิถีการดำเนินชีวิตของตัวเองนะครับจุดเด่นในช่วงอายุ 48 ย่าง 48 ย่าง40 47 ย่าง 48 นะครับขออภัยด้วยราหูนั้นเป็นสีจะไปกระทบมรณะนะครับหากมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆที่เกิดขึ้นจะได้รับการแก้ไขถือว่าพอจะผ่านพ้นอุปสรรค ไปได้นะครับ ที่เป็นประเด็นก็คือ ช่วงที่จะทำให้มีปัญหาก็ถือว่าเข้าเขตอันตรายคือช่วงอายุ 48 ย่าง 49 นะครับคือราวๆมีนาคม 2568 ถึงมีนาคม 2569 ด้วยในช่วงนี้ช่วงอายุจรนั้นต้องถือว่ามีจุดเสียหายในดวงชะตาหลายจุดนะครับจุดที่1นะครับ บริวารในทางทักษากระทบกรรมะมีกรรมเก่าจะส่งผลรุนแรงในเรื่องของความพลัดพรากด้วยไปกระทบนาวังในอังควิชาจุดที่2อายุในทางทักษากระทบมรณะจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพซึ่งถือว่าค่อนข้างหนักหน่วงและรุนแรงโดยมีราหูเกาะที่ภพมรณะนะครับจุดที่3จุดนี้ต้องถือว่าเป็น จุดที่อันตรายยิ่งนะครับด้วยหินะนั้นเป็น ไปกระทบตนุและมหาโจรในอังควิชาเป็นกาลกินีจะมีความเสียหายหนักในเรื่องของตัวเองแบบไม่คาดคิดโดยเฉพาะในด้านสุขภาพจุดที่4เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นจะสามารถฟันฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสำคัญด้วยราหูนั้นเป็นสีในทางทักษามาถึงตรงนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าในดวงชะตาของคุณนุกสุธิดาช่วงอายุ47ย่าง48คือราวมีนาคม 2567 ถึงมีนาคม 2568 ช่วงนี้แม้จะมีปัญหาแต่ก็จะผ่านพ้นไปได้นะครับปัญหาจะไม่หนักหน่วงในช่วงที่คุณนุกสุธิดา อายุ 48 ย่าง 49 คือราวมีนาคม 2568 ถึงมีนาคม 2569 ในช่วงนี้ต้องถือว่าอยู่ในช่วงที่เข้าเขตอันตรายของชีวิตนะครับด้วยมีเกณฑ์ที่มีความเสียหายหลายจุดตั้งแต่บริวารไปกระทบกัมมะอายุในทางทักษากระทบมรณะหินะเป็นกาลกินีไปกระทบนาวังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีความอันตรายมากๆนะครับ คุณนุกสุธิดาจะต้องผ่านช่วงวิกฤตช่วงอายุ 48 นี้ถึง 49 นี้ไปให้ได้นะครับที่สำคัญสิ่งที่จะทำให้ผ่านไปได้ในช่วงนี้จะต้องเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะครับท้ายสุดนี้ต้องขอบอก FC และคนที่รักคุณนุกสุธิดานะครับอยากให้ติดต่อมาที่กับผมนะครับจะหาวิธีแก้ไขโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆโดยจะต้องมีวิธีการและขั้นตอนหลายอย่างนะครับอาทิต้องบูชาพระพุทธรูปที่ดูแลช่วงชีวิตถวายพระพุทธรูปที่เป็นปางกาลกินีในดวงชะตาปล่อยสิ่งมีชีวิตตามกำลังของดวงดาวสวดมนต์ไหว้พระให้ตรงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นรวมถึงสร้างกุศลให้ถูกวิธีซึ่งถือว่ามีรายละเอียดค่อนข้างมากพอสมควรที่ผ่านมานั้นปาฏิหาริย์มีจริงนะครับสำเร็จก็หลายรายไม่สำเร็จก็หลายรายแล้วแต่กุศลที่เคยสร้างมาด้วยนะครับ <coughs> ท้ายสุดนี้ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณนุกสุธิดาขอให้มีความเข้มแข็งนะครับเพื่อลูกๆทั้ง3คนและคนที่รักก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับ ผมอาจารย์ไก่นันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้าย สุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีเรียนรู้มากับทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อย ข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 คือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อได้ลายมือเพื่อดูธาตุของลายมือนะครับ 4 คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและ 5 คือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอมีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ 081-1599996 นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาก็ประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวัน ค่าบูชาครูก็500 บาทต่อ 1 ดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบนะครับหรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทาซึ่งผมทำไปรายการไว้มากเกือบ400 คู่นะครับเลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีปัญหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกันพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ